สวัสดีครับ นี่นะครับ ท่านเห็นต้นพันธุ์ต้นนี้ยังครับ นี่คือพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะครับ ท่านสามารถที่จะทำเองได้นะครับ นี่โดยการทาบนะครับ นะครับ ขวามือที่ท่านเห็นก็คือ ที่เป็นรอยตัดก็คือต้นพื้นเมืองนะครับ เมื่อเราทาบ ได้ประมาณเดือนครึ่งเราก็มาตัดยอด พื้นเมืองทิ้งนะครับ ขวามือแล้วก็ มาบากเตือนนะครับมามาบากเตือนต้น พันธุ์ดีกับกิ่ง ต้นพันธุ์ดีข้างล่างนี้ครับในวันนี้ผมตัดนะครับ แค่สามเดือนหรือสองเดือนครึ่งก็ได้แล้วนะครับ อ่านะครับอยากให้ท่านได้ชม ได้ทำกันนะครับ นี่นะครับ นี่เขาทำกันอย่างนี้นะครับ นี่ทาบแบบนี้นะครับ ถ้าไปได้หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็มาตัด ต้นพื้นเมืองทิ้งตัดยอด ตรงเหนือที่เราทาบนะครับทิ้ง พร้อมกับมาควั่น ตรงนี้ นี่นะครับผมใช้กรรไกรคีบเลยนะครับ คีบสอง ในสามนะครับให้เหลือหนึ่งส่วน เพื่อเป็นการบากเตือนนี่นี่นะครับเป็นการเตือนหรือท่านจะใช้ขูดก็ได้นะครับ อ่านะครับพอครบ หนึ่งเดือนณวันที่เราตัดยอดนี้นะครับกับวันที่เราควั่น ตรงนี้นะครับเราก็มาตัดได้เลยวันนี้ครบแล้วนะครับวันนี้ครบแล้ว นะครับครบแล้วนี่ผมทำไว้ก่อนแปดต้นนะครับ ใครอยากจะชมคลิปตั้งแต่วันแรกทำนะครับ ก็สามารถขอคลิปได้นะครับโอเคครับ เจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ